พระสูตรนี้จะเป็น คำตอบได้อย่างดีสำหรับ ท่านที่ยังเป็น ฆราวาส ครองเรือนอยู่หรือเป็นคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ตามถ้ายังไม่หลีกออกจากกาม หาโอกาสไป วิเวก หลีกเล้น ก็ไม่สามารถจะมีปัญญารู้เห็นอันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้ถึงแม้หลายท่านอาจจะเคยไป เข้าคอร์สปฏิบัติธรรม3 วัน 5 วัน 7 วันก็ตาม ก็อาจจะยัง ไม่สามารถเห็นกิเลสที่ฝังลึกได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราก็ จะได้กลับมา เสพกามอยู่ดีคือ ได้มาเสพรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมอารมณ์ที่น่าพอใจอยู่ดี ก็ลองไปอยู่ นานๆสัก15 วัน 30 วันหรือ3 เดือน 6 เดือน ก็จะสามารถเห็นกิเลสอันลึก ที่ ฝังแน่นอยู่ใน ภายในได้ พระสูตรนี้พระองค์ได้ทรงเปรียบอุปมา ว่าด้วย ท่อนไม้ที่แช่น้ำอยู่ ดูก่อนราชกุมาร ครั้งนั้น อุปมา3 ข้ออันน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ไม่ได้เคยฟังมาในกาลก่อน มาปรากฏแก่อาตมาภาพ ประการที่หนึ่ง เปรียบเหมือนไม้สดชุ่มด้วยยาง ทั้งตั้งอยู่ในน้ำถ้าบุรุษพึงมาด้วยหวังว่า จักถือเอาไม้นั้น มาสีให้เกิดไฟ จักทำไฟให้ปรากฏดังนี้ ดูก่อนราชกุมาร พระองค์จะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้น จักเอาไม้สดชุ่มด้วยยาง ทั้งยังตั้งอยู่ในน้ำ มาสีไฟพึงให้เกิด พึงทำไฟให้ปรากฏ ได้บ้างหรือ โพธิราชกุมารทูลว่า ข้อนี้ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะไม้ยังสดชุ่มด้วยยาง ทั้งยังตั้งอยู่ในน้ำ เขาจักสีอยู่ตลอดกาลเพียงใด ก็จะเหน็ดเหนื่อยคับแค้นเปล่าอยู่ตลอดกาลเพียงนั้น ดูก่อนราชกุมาร ข้อนี้ฉันใด สมณะหรือพราหมณ์เราใดเราหนึ่ง ก็ฉะนั้น เมื่อกายยังไม่หลีกออกจากวัตถุกามใจ ยังละคนอยู่ด้วยกิเลสกาม อันทำความพอใจความเยื่อใยความเมาหมกความกระหายความรุ่มร้อน ในวัตถุกามทั้งหลาย เขายังละไม่ได้ ยังระงับไม่ได้ ซึ่งกิเลสกามอันเป็นภายในเหล่านั้น สมณะหรือพราหมณ์นั้น ถึงจะได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อน เพราะการทำความเพียรก็ดี หรือไม่ได้เสวยก็ดี ย่อมไม่ควรเพื่อเกิดปัญญารู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้เลย คือประการที่หนึ่งเนี่ย ถึงแม้จะ เป็นสมณะหรือพราหมณ์ แต่ ยังละคนอยู่ด้วยวัตถุกามแล้วใจก็ยังละคนอยู่ด้วยกิเลสกาม ก็เปรียบเหมือนไม้สดชุ่มด้วยยาง จะเอามาสีอยู่ตลอดกาลเพียงใด เพื่อให้ไฟเกิดปรากฏขึ้นก็ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ก็เหมือนกัน เราผู้ยังเป็นฆราวาส หรือคฤหัสถ์ครองเรือนอยู่ ยังอยู่ท่ามกลางกามยังแสวงหารูป ที่น่าพอใจ หูยังไปแสวงหาเสียงที่น่าพอใจ ยังแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และธรรมอารมณ์ที่น่าพอใจอยู่ ก็ไม่ใช่ฐานะที่จะเกิดปัญญารู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้เลย ถึงแม้จะทำความเพียรจะได้เสวยทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาเพราะการทำความเพียรก็ดีก็จะไม่เกิด ปัญญารู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้เลย คำว่าปัญญารู้เห็นเนี่ยก็ดังที่พระสูตรที่พระองค์เคย ตรัสไว้ว่า พึงเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงว่ารูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตเป็นอนาคตเป็นปัจจุบันเป็นไปในภายในก็ดีภายนอกก็ดี หยาบก็ดีละเอียดก็ดี เลวก็ดีปราณีตก็ดีมีอยู่ในที่ไกลก็ดีที่ใกล้ก็ดี นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ในกรณีของเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณพระองค์ก็ได้ทรงตรัส ไว้โดยนัยยะเช่นเดียวกัน ก็คือขันธ์ทั้งห้านั่นเอง ก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้อย่างอริยะบุคคลหรือ พระอรหันต์ท่านเห็นนั่นเองว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราในขันธ์ห้า ส่วนในอุปมาที่สองที่พระองค์ทรงเปรียบก็คือดูก่อนราชกุมาร อุปมาข้อที่สอง เปรียบเหมือนไม้สดชุ่มด้วยยาง วางอยู่บนบกไกลจากน้ำด้วย บุรุษตั้งใจว่าเราจะนำไม้สีไฟบนมาสีกับไม้นั้น ให้ไฟเกิดปรากฏขึ้น ดังนี้ดูก่อนราชกุมารท่านจะเข้าใจความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นจะนำไม้สีไฟอันบน มาสีกับไม้นั้นให้ไฟเกิดปรากฏขึ้นได้หรือไม่ ราชกุมารก็ทูลว่าข้อนั้นไม่ได้เลยพระเจ้าข้าเพราะว่านั่นเป็นไม้สดชุ่มด้วยยาง ถึงวางอยู่บนบกไกลจากน้ำก็จริง เขาจะสีอยู่ตลอดกาลเพียงใดก็จะเหน็ดเหนื่อยคับแค้นเปล่าอยู่ตลอด กาลเพียงนั้น พระศาสดาก็ทรงอุปมาทรงเปรียบเทียบอย่างนี้ก็เพื่อจะยกว่า ดูก่อนราชกุมารข้อนี้ก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง แม้กายหลีกออกจากวัตถุกามแล้ว แต่ใจยังละคนอยู่ด้วยกิเลสกามอันทำความพอใจ ความเยื่อใย ความเมาหมกความกระหาย ความรุ่มร้อนในวัตถุกามทั้งหลายเขายังละไม่ได้ยังระงับไม่ได้ซึ่งกิเลสกามอันเป็นภายในเหล่านั้นสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นถึงจะได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อนเพราะการทำความเพียรก็ดี หรือไม่ได้เสวยก็ดี ย่อมไม่ควรเพื่อเกิดปัญญารู้เห็นอันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้เลย เห็นไหมขนาดว่าเป็น สมณพราหมณ์ออกมาบวชแล้วเนี่ย กายหลีกออกจากวัตถุกามแล้วเนี่ยแต่ใจยังละคนอยู่ด้วยกิเลสกามมันทำความพอใจ ก็ไม่ใช่ฐานะที่จะมีปัญญารู้เห็นอันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้เลย ถึงจะมานั่งสมาธิ เดินจงกรม ก็ได้ความสงบแค่ชั่วครู่ชั่วคราวแต่ก็ไม่อาจจะเกิดปัญญารู้เห็นอันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้เลยก็คือเห็น ปัญญาเห็นอริยสัจสี่นั่นเองตามความเป็นจริง หรือเห็นขันธ์ทั้งห้าว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เห็นอย่างอรหันต์เขาเห็นนั่นเอง ส่วนอุปมาข้อที่สามพระองค์ก็ทรง ตรัสว่า ดูก่อนราชกุมารอุปมาข้อที่สาม อันน่าอัศจรรย์ไม่ได้เคยฟังมาแต่กาลก่อน เปรียบเหมือนไม้แห้งเกราะวางอยู่บนบกไกลจากน้ำบุรุษตั้งใจว่าเราจะนำไม้สีไฟอันบน มาสีกับไม้นั้นให้ไฟเกิดปรากฏขึ้นดังนี้ดูก่อนราชกุมาร ท่านจะเข้าใจความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นจะนำไม้สีไฟอันบนมาสีกับไม้นั้นให้ไฟเกิดปรากฏขึ้นได้หรือไม่ ราชกุมารก็ทูลว่าข้อนั้นได้โดยแท้พระพุทธเจ้าข้า เพราะว่านั่นเป็นไม้แห้งเกราะวางอยู่บนบกไกลจากน้ำด้วย ดูก่อนราชกุมาร สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งกายหลีกออกจากวัตถุกามแล้วใจก็ไม่ละคนอยู่ด้วยกิเลสกาม อันทำความพอใจความเยื่อใยความเมาหมกความกระหายความรุ่มร้อน ในวัตถุกามทั้งหลาย เขาละได้แล้วระงับได้แล้วซึ่งกิเลสกามอันเป็นภายในเหล่านั้นสมณะหรือพราหมณ์นั้นถึงจะได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อนเพราะการทำความเพียรก็ดี หรือไม่ได้เสวยก็ดี ย่อมเกิดปัญญารู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้ ก็คือมาทำความเพียร จะได้เสวยทุกขเวทนา หรือสุขเวทนาเพราะการทำความเพียรก็คือ เรื่องของปฏิปทาสี่แบบนั่นเองก็คือ ข้อแรกก็คือทุกขาปฏิปทาทันธาปิญญาคือปฏิบัติลำบากบรรลุได้ช้า ข้อที่สองก็คือทุกขาปฏิปทาขิปปาปิญญาคือปฏิบัติลำบากบรรลุได้เร็ว ข้อที่สามก็คือ สุขาปฏิปทาทันธาปิญญาก็คือปฏิบัติสะดวกบรรลุได้ช้า ข้อที่สี่ก็คือสุขาปฏิปทาขิปปาปิญญาก็คือปฏิบัติสะดวกบรรลุได้เร็วนั่นเอง ถึงจะได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อนเพราะการทำความเพียรก็ดีหรือไม่ได้เสวยก็ดี ย่อมควรเพื่อเกิดปัญญารู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้ นี่ก็คือเป็นฐานะที่จะมีได้นั่นเองก็จะมีปัญญารู้เห็น ว่ารูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตเป็นอนาคตเป็นปัจจุบันเป็นไปในภายใน หรือมีในภายนอกก็ดี หยาบก็ดีละเอียดก็ดีเร็วก็ดีปราณีตก็ดี มีอยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ดีรูปทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ในกรณีของเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือจะชี้เห็นเป็นคำตอบว่า ถ้าเรายังเป็นฆราวาส ครองเรือนหรือคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวห่มขาวแล้วเนี่ยมา ก็ควรจะหาโอกาสมา วิเวกหลีกเร้น เพื่อจะให้ได้เห็นกิเลสเพราะว่าถ้ายัง ใจยังละคนอยู่ด้วยกิเลสกามมันนำความพอใจความเยื่อใยเนี่ย ยังละไม่ได้ยังระงับไม่ได้ ก็จะเข้าสู่ความ เป็นอริยบุคคลไม่ได้เนี่ยเมื่อเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลไม่ได้ ก็ยังต้องเวียนว่ายในวัฏฏะก็ยังต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บไข้และก็ต้องตาย ในสังสารวัฏแต่ส่วนใหญ่คติแล้วเมื่อยังต้องเวียนว่าย อยู่ในสังสารวัฏก็จะไปในคติเบื้องต่ำ ก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเสียส่วนใหญ่นั่นเองการที่จะ ได้คติ อุบัติในภพมนุษย์และเทวดานั้นน้อยยิ่งกว่าเศษดินที่ปลายเล็บดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้นั่นเองอันนี้ก็เป็นพระสูตรหนึ่งที่จะยืนยันถึงคำตอบว่าทำไมเราจะต้อง พยายามหลีกออกจากวัตถุกาม เพื่อจะละเพื่อจะวาง เพราะว่าจะได้เห็นกิเลส จริงๆว่าที่ยังมีอยู่นอนเนื่องอยู่ในตัวเรา ผู้ที่ยังเป็นสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกอยู่นะ การที่จะละจะวาง หรือจะไปคิดว่า เมื่อตอนใกล้ตายเดี๋ยวก็ละวางได้เอง ไม่ใช่ฐานะเลยเพราะว่าการ จุติและการอุบัติเนี่ย การไป เกิด ไม่ใช่แค่ร่างกายพังแล้วเป็นอันจบกันวิญญาณยังต้อง ทำงานอยู่การจะน้อมไปสู่สุคติเนี่ยก็ไม่ใช่ง่าย จะละวางตอนที่ใกล้ตายนั้นไม่ใช่ฐานะเลย เพราะขณะที่เรายัง แข็งแรงดีดีร่างกายยังแข็งแรงดี แค่เราจะพากออกจาก วัตถุกาม ไปวิเวกหลีกเร้น5 วัน 10 วัน หรือเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเรายังมีความห่วงมีความอะไรในทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้องบุตรและภรรยาอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่จะออกจากโลก ออกจากโลกียธรรมเนี่ย เพื่อจะเข้าสู่โลกุตตรธรรมเนี่ยที่เหนือโลกเนี่ย จึงไม่ใช่ฐานะที่จะ เกิดขึ้นได้ง่ายถ้าเราไม่เริ่มทำความเพียรตั้งแต่วันนี้การเกิด มาเป็นมนุษย์นั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคนที่ได้ทำมานั่นเองที่จะเห็นประโยชน์การได้ความเป็นมนุษย์ในครั้งนี้เพราะเมื่อเราสิ้นลมหายใจไปนั้นก็เท่ากับว่า หมดโอกาสที่จะทำความเพียรแล้ว แล้วก็ไม่รู้คติที่ไปเหมือนกันถ้าเรายังไม่ เข้าสู่ภูมิธรรมความเป็นอริยบุคคลอย่างน้อยสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารีที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าไม่อาจที่จะทำกาละก่อนที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลนั่นเอง